ใครที่แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ ดวงจะเปิดรับทรัพย์รับโชคค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่แห่งโชคลาภทางการเงิน ไพ่สามเหรียญไพ่การเป็นนายหน้าตัวแทนที่ได้เงินก้อนโตเข้ามานะคะ ไพ่หกเหรียญไพ่หมดหนี้หมดสินไพ่ทำบุญค่ะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะไพ่ของหญิงโสดหญิงม่ายที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เด็กนำโชคนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ลงทุนอะไรแล้วได้กำไรตอบแทนกลับมาหลักล้านค่ะ ไพ่แปดเหรียญไพ่คนทำงานเก่งนะคะ ได้เงินก้อนโตจากการทำงานค่ะ ไพ่ราชาถือเหรียญไพ่มหาเศรษฐีนะคะ ไพ่10เหรียญไพ่เงินล้านค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่แห่งการเดินทางรับทรัพย์รับโชคค่ะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ไพ่มหาเศรษฐีนีค่ะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่คุณเก็บเงินอยู่ค่ะ เงินทั้งหมดที่กล่าวมานี้คุณจะเก็บอยู่เก็บในบัญชีของคุณยาวนานค่ะ ถ้าคุณคิดว่าใช่นะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนาย ยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งรวยเท่านั้นค่ะ ให้คุณกดติดตามอาจารย์เอาไว้นะคะ เพื่อรับความรวยต่อไปในโอกาสหน้าขอบพระคุณทุกๆคนมากค่ะ